โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยเฟรมลูกสิเฟรมสิเฟรมไม่เหี้ยโทรศัพท์
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ไปละ
กู
โอ้ระเบิดโอ้คนระเบิด
โอ้ยคันโอ้ยโอ้ยเกาหลังกันหน่อยซ้ายนิดขวาหน่อยเออตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ
เฮ้ย
เฮ้ยทำไม
โอ้ยตรงนั้นแหละโอ้ยตรงนั้นแหละ
ว่าไม่ใช่แล้ว มันได้แพส
burn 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 burn
เฮ้ยยอมจะตายห่าเนี่ยกูไม่เห็นตัวเลย
โอ้ยโดนเผาโอ้ยหนีก่อนขึ้นรถมา
burn burn burn
ไอ้
เอ้ย
burn burn
เหี้ยยอนกูตายยอนกูตายกูกันไม่ได้
อืม เอากูยังไม่ได้ออกเกาะไฟนี่ยังไม่ได้
เอ้ยเอ้ยเอ้ยดีนะ
ทุกคนสามารถเติมเกมโดยที่ไม่ต้องเสียเงินได้ด้วยนะครับ เพราะเติมเกม ยี่สิบสี่ มีกิจกรรมลุ้นรับเครดิตไปเติมเกมแบบฟรีๆ เพียงแค่ add ไลน์เติมเกม ยี่สิบสี่ กดเพิ่มเพื่อนทักข้อความมาว่าย่าตาลีบัน จากนั้นเราจะได้โค้ดมาโค้ดหนึ่งนำไปเติมเพื่อลุ้นรับเครดิต นอกเหนือจากนี้เนี่ยเติมเกม ยี่สิบสี่ ยังบริการเติมเกมแบบครบวงจร มีส่วนลดทุกเกม วิธีการเติมก็ง่ายแสนง่าย ก็แค่ไปเอา Open ไอ ดี หน้า ไอ ดี มาครับ คัดลอก แล้วก็วาง ผมก็จะเติม สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาท จะได้รับ หกร้อยยี่สิบ คูปอง ผมกดจ่ายเป็นพร้อมเพย์เลยละกัน กดชำระเงิน กดโอเคไป ผมจ่ายแล้วเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็รอประมาณ หนึ่ง สอง สอง วิครับ จากคูปอง สามร้อย เมื่อกี้ก็จะเป็น เก้าร้อยสี่สิบหก และยังมีกิจกรรม cashback ที่ใช้ ที จี Coin ในการเล่นกิจกรรมเพื่อลุ้นรับเงินคืนมากมาย นอกเหนือจากนี้ก็ยังมีกิจกรรมแจกแพทฟรีไฟแจกคูปอง ROV ที่จัดขึ้นทุกเดือนในแฟนเพจ Facebook และ ไลน์ แอดผมจะทิ้งทุกอย่างไว้ด้านล่าง ถ้าอยากใช้บริการก็กดกันเลยครับโอเคทุกคน สองต่อสาม ผมมูดเอ็กสามตัวนี้รวมกันบาทหนึ่งมาอันนี้อันนี้นะเอาละตัวอะไรเอามาเลยนะเอามาเลยนะเอามาเต็มที่เลยนะเต็มที่เลยยกเว้นเอาตัวกูมาเด้อแรงไม่เอามาแล้ววอลเลนเอาทำไมเอา
แล้วมันแล้วมันต่างจากเมื่อกี้ยังไงผมถามจริง
เอายอนมาเอายอนมาเอายอนมา
ไอ้ดีดี
วีล่าทำอะไรได้วะ
โอ้ยตัวแม่งยังกากเลย
อยากรู้ว่าก่อนไปดิ
ลูลูบูลูบูลูบูแพดแพดนู้นปะ
<laughs>
คุณเอ็กยอนดีกว่าผมอยากให้มันได้ร้องบ้างไงไม่ใช่แค่เราร้องอย่างเดียวเว้ย
กาก
กากอะไร เอามาเหอะเดี๋ยวผมรับประกันเองผมไม่ยอมโดนคนเดียวเว้ยอยากให้ฝั่งตรงข้ามมันได้สัมผัสบ้างเว้ยแรกเอายอนมา
ผมเอาฟอร์เรนมาแล้วกันถ้างั้น
ยอนยอนยอนวัดวัดไปเลยยอนกับยอนวัดกันอ่ะ
อีกแล้ว
ไม่เอาผมไม่อยากเล่น
ผมอยากให้เล่น
<laughs> ไม่เอา
ได้โปรด
เอาตาหน้าแล้วกัน
ตานี้แหละยังมันยิงผมพุนอีก
ไม่เป็นไรหรอก
เอาทาร่ามาทำไมเนี่ยเอามาทำไมเนี่ยทาร่าเนี่ยเอามาทำไมทาร่าเนี่ย
ไม่กี่โลปอนกูยังไม่เลือกตัวเลย
มันถึกไงมันไม่ตายโอ้
ลองมาเล่น
ไม่รู้เรื่องเลยกูว่า skill สองเนี่ยไอ้ย่าน่ากลัว
ไม่น่ากลัวกดอัพให้ตั้งแต่เริ่มเกมเลยยังได้ skill สองกูเนี่ยอืใช้เลย มีอะไร
อุ้ยอะไรอ่ะอุ้ยอะไรวะ
เฮ้ยเหี้ยไอ้
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ว่าไอ้
เฮ้ย what the fuck
มันเก็บไว้เป็นไฮไลท์ของคลิปหรือเปล่า
ไม่ต้องไฮไลท์แล้ว
มันใช้ตั้งแต่เริ่มเกม
กูหมั่นไส้แล้วกูเริ่มหมั่นไส้แล้วกูเริ่มหมั่นไส้ยอนแล้วดีนะ cooldown แม่งแม่งสามสิบวิอ่ะแต่มึงก็เตรียมตัวรับไว้เลย
อ๋อ โอเค
สามสิบวิมึงจะวินาศสันตโลกันอย่างเงี้ยมึงจะกันยังไงมึงจะออกแค่แข่งมามึงจะรอดยัง
เมื่อกี้
บอกว่าเครือข่ายขัดข้องกรุณาเชื่อมต่อ
ไง โดนกูกดทีเดียวไปเลย มา
อ่า
โอเคมา
วาร์ปตอนนี้วาร์ปอยู่เลนกลางใช่ไหม
อ่าใช่วาบอยู่เลนกลางนะ
คืออะไร
โอ้ยเหี้ย
เนี่ย
เล่นทีเผลอ
กูเล่นมันกูไม่สนใจหรอก โลกใบนี้มันโหดร้ายเว้ยเราจะมาแบบอ่อนดอยแบบไม่นั้นไม่ได้ไม่เราไม่ต้องวาร์ปกลับบ้านนะครับไอยอนจังไรเนี่ยมันก็เหมือนยอนที่ผมเล่นในเพจก่อนแต่แค่มันไม่แรงกว่าตัวนั้น
มาช้าแต่ชัดเจนครับเพื่อนเพื่อน
แต่ก็ดี มาช้าแต่ชัดเจนนะครับเพื่อนเพื่อน เอ้ยปล่อยไปก่อนแล้วกันตอนนี้เขาตีกันทำไม่ยง
เออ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 อู้อู้โอ้ฟักโอ้ฟักเอ้ยตัวโลมาแล้วเอ้ยตัวตัวโลตัวโลกกบมาแล้วเหรอ
ผมมันโดดโคตรไกลเลย
ไอยอนมันอยู่ไหนวะ
จากจากจากนี้โดนกระทืบแล้วนะอยู่บ่ออ่ะไทยพูดอ่ะแต่ตอนเนี้ย
บ่ บ่อไหนวะเฮ้ยอยู่บ่อจริง
เออ
เฮ้ยทาร่ามันขัดอติโตโร่ได้ด้วยเหรอเฮียอะไรเนี่ย
เออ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 
อะไรวะเนี่ย
อยู่บ่อจริงอะไรเนี่ยอยู่บ่อ
ร้องกับทุกตัวไม่ได้นะเว้ย
เอ้ยมันขัดอันติโตโร่ได้น่าเกลียดไปมัน
ตัวนั้นก็ร้องตัวนี้ก็ร้อง
มันการซีซีไม่ใช่เหรอ
ก่อนหน้านี้ผมรีเกมให้เขาไปสี่สิบห้ารอบแล้วทุกคนเพื่อให้เขาหาตัวที่มันแบบเท่าเทียมมาแหละเขาก็ร้องอ่ะร้องจังเลย
มัน มันก็ขาดได้หมดแหละฟอร์เรนยังขาดได้เลย
ไอ้กบอยู่ไหนวะ มีให้คุยอยู่อะ ไหนไหนกบไปไหนวะมานี่ดิ
คืออะไร
ผมรู้แล้วผมจะไปฆ่ายอนยังไงไปกันครับเพื่อนๆเอาแล้วเอ้าไม่ได้เหรอ
ปลาเป็นแรงไปแล้ว ทำอะไร
มันเดิน
โคตรมหาอภิซีซี
ไม่ได้เหรอไอ้
โอ้แล้วแม่งนับคูดาวด้วย
ผมนึกว่ามันจะเดินทะลุไปได้นะไอ้
ตูงตูงตูงซาฮุระ ตูงตูงตูงซาฮุระ
ใจเย็น
ชนะมึงก็กลับบ้านมาบ้างเหอะเพื่อน
โอ้โอ้โอ้เจ็บเจ็บ
กลับทั้งกูอะไรล่ะมึงจะหากูจากบ้านไม่ใช่เลย
เออ เออโอเคเดี๋ยวออกก่อนสะท้อนก่อนสามสิบวิทุกคนเห็นไหมนี่ skill นี้เราเนี่ยเรายังไม่ใช้กันนะครับเราเก็บไว้ก่อน ใช้
ท่านเทพท่านไม่ออกจากบ้านเลยงั้น
ผมไม่ออกบ้าอะไรอยู่ในป่า
ท่านเทพท่านอยู่ที่ไหนเหรอท่านเทพครับเอาท่านเทพเป็นไรตายครับนั่นน่ะโดนซอยคาบ้านเลยเหรอท่าน
โอ้โอ้
โอ้โห
โจ๊กโจ๊ก
คาบ้านนะครับท่าน
ไอ้เหี้ย
เลสขอแล้วกันนะเลสอ่ะ
อยู่เลสเหรอมานี่ดิ
เอ้ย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 เฮียไม่รู้
มานี่ดิ ไปไหนวะ
ไปแล้ว
ดูดูจากทิศดูจากทิศธนูอะดูจากทิศธนูอะ
ulti ด้วยเว้ย ulti หายตัวให้คุณแอคถึงป่าวะ เต็มไปหมดเลยเงื้อผม
อยู่ไหนวะมันล่องหนร้อยอ่ะ
เอาคุณได้หายตัวให้ไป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  รอบสังหารเลย assassin ตาเอ๋
อืม
โอ้ยโอ้ย
<laughs>
ไอ้เชี่ยว
ไอ้เหี้ยทาร่าโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้
ก็บอกแล้วหายตัวให้ตาลาบไปไง assassin อ่ะไปกันนะไปรู้จุดดิ
เกมนี้มันไม่มีความสูสีเลยดูสกอร์ดิ
ถ้าไอยอนมันไม่หดหัวอยู่แต่บ้านแล้วมายิงใกล้ๆให้เพื่อนอ่ะก็ไม่เป็นไรเว้ยทำให้ตัวเองยิงแรงนะเว้ย
โอ้โห
แต่หดหัวอยู่บ้านกูงงว่ะ
อยู่บ้านแต่ไม่ได้อยู่บ้านขนาดนั้นเนาะ
มึงลองมายิงใกล้ๆดูดิแรงขนาดไหนอ่ะตัวมึงอ่ะ
โอ้ย
ไปคนนี้ไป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 
คัดคัด
ยิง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 ซาฮุระ
ไปไป
คัดคัด
โอ้ย
ไปคนนี้ไปไป
มานี่ดิ ไปดีกว่าเดี๋ยวกบมากบชอบเล่นที่เผลอ
ชอบเล่นดีเผลอนี่ไงจ้าเอ๋
นี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่มาดิมาดิไปไหน
เฮ้ย ยังกูจะตาย
ไปไหนแล้วไปไหนแล้วมันวิ่งเข้าบ้านแน่มันวิ่งเข้าบ้านแน่
กูตีธรรมดาไม่เข้า อะไรเดี๋ยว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 เอ้ยหายตัว
ไปไหนมาดิมาไหนกบมันล่องหนเฮ้ยมันล่องหน
เดี๋ยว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 
เอ้า
แม่งธนูยอนแม่งปักอยู่ตรงผนังไอ้ทุกคน โอเคกลับบ้านกลับบ้านด้วย
ยิงยิงยิงไม่รับไม่รับยิง
กลับบ้านก่อนด้วย เดินกลับเนาะมึงไม่ต้องยิงเนาะสกอร์แม่งเก้าศูนย์
<laughs>
ขาดลุยเลยตาดิ แม่งเอ้ย
เออ
ต้องแบกคนเล่นแล้วมั้ง
แบนตัวผมเนี่ยเวอร์ไปหน่อยตัวผม เป็นเทพได้เลยอ่ะจริงๆไอเชียนี่เหมือนเป็นเทียนเทพเลยทุกคน โดยว่า skill สองเนี่ยดูนะกดปั๊บ
โอ้ยแมว
มาปุ๊บแล้วก็กูไปละ
เอ้าเอ้าทำไมมันไม่ไปอ่ะมันไม่วับ
เอาหายไปไหนแล้ว โอ้โหดูมันทั้งแมปอะดูทุกอย่างทั้งแมป
เออ
ดูดมาพร้อมพังเอง
เมื่อเมื่อกี้คือดูดไปกลางแมปใช่ปะแต่ตัวไม่เห็นไปเลย
ใช่เพราะอยู่กลาง map ไงไม่ได้อยู่บ่อผมจะไม่มีทางที่จะดูดไปบ่อครับผมจะไม่เข้าอยู่ใน
น้ำทันนะ
area บ้านครับ เว้ย ผมจะไม่เล่น
แต่ต้นเกมโดนไปแล้วนะตัวหนึ่ง
ผมจะไม่เล่นจังไรอันนั้นเป็นการ test เพราะไอ้เดนั้นมันสงสัยไงครับโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยเฟรมลูกสิบเฟรมสิบเฟรมไม่เหี้ยโทรศัพท์
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ไปละ
กู
โอ้ระเบิดโอ้คนระเบิด
มาช้าแต่ชัดเจน
ไอ้เชี่ยนี่
เมื่อกี้ผมเห็นแสงอะไรไม่รู้แล้วผมก็ตายเลย
แสงก็เจ้าไงน้อง
<laughs>
ไหนวะ
เห็นแสงก็ขาดแล้วก็ ตัวหายไปเลยตาย
ถามทาร่าดูอยู่ไหน
กลับบ้านดีกว่า
ถามทาร่าดู
โอ้ย
แปะ
ไม่ได้แดก
แปะโอ้ยเหี้ยชิบหายแล้ว
ไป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 เอ้ยเมื่อกี้ชนอะไรตรงนี้ตรงนี้
อยู่ไหนแล้ววะ
เออ
ไปแล้ว
เมื่อกี้ขับรถชนอยู่
ชนที่ดาวอ่ะ
เอ้ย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 
เห็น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  อยู่นี่แหละมันอยู่นี่แหละ
เฮ้ยอติยอนที่เหี้ย โอ้ยยิงให้มันฉลาดฉลาดหน่อยอันติอะ
เกือบโดนแล้วกูรู้
เอามึงบอกเลยว่ากูอยู่ตรงไหนเนี่ยกูยังไม่หายตัวแล้วมึงยิงมาให้โดนกูพูด
ทาร่าทาร่าทาร่า
รอแป๊บรอ
บอกตำ
ฆ่ามัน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 
แป๊บนึง ยังไม่หายตัวนะ
บอกตำแหน่งเพื่อนมึงว่ากูอยู่ไหน
อ๋อกูรู้แล้วอยู่ตรงนี้นี่เปล่า
ตรงไหน
แถวแถวป่ากูอะป่าเลสกูอะ
โอ้ยมั่ว
โคตรอภิมหาซีซี
ไม่ถูกไม่ถูก พูดใหม่พูดใหม่
โคตรพีมหาซีซี
ฆ่ามัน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 
กูว่ากูกูว่ากูอยู่กูว่ากูอยู่ไม่ได้แล้วแป๊บนึงนึงกูจะตายแล้ว
เรียบร้อยว่ะอาจจะได้แล้วว่ะ อ่ากูเห็นแล้วแวบ
ไปก่อนละ ไอ้เหี้ยแม่งแม่งตามมาถูกทิศด้วยไอ้เหี้ยรู้รู้ว่ากูจะมากันบ้าน เดี๋ยวอยู่กูกันบ้านแล้วกูไปแวว
เอ้ย หัวอยู่
ไหนไปไหนไปไหน
อยากถูกด้วยสตันโดนด้วย ดีนะทุกคนเราทำมาโกงจัด skill หนึ่งเนี่ยกดได้รัวๆโกงถูกใจจริงๆเลย ออกแม่งออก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 เกาะล้วนๆ
อะไรคิวต้องเยอะป้อมแตกแล้วแพ้นี่ไม่เอานะ
อะไรนะพูดอะไรนะ
ผมระเบิดมาแล้ว
พี่พี่สนใจเอา dark กันไหมครับอ่าทุกคนมารวมกันที่ dark
โอ้
ไปละ
โอ้ยเฟรมเฟรม
มาช่วยตี dark ไงเอา dark ไม่ล่านั่นเออเห็นไหม
ขอบคุณนะนัก
ทุกอย่าง
เห็นไหม
ดีว่ะ
ทุกอย่างรวมดาว
เห็นไหม
เฮ้ยคุ้มกันย้อนแบบ
ช่วยเต็มที่แล้วนะเว้ยเปิดมันทำไมตา
นี่ไงเห็นไงเฮ้ยหายไปละ
ไอ้หยอนมึงอะตัวดี
ไม่ชนะไม่ชนะ
โอ้ย
ไอ้นี่ทำไมไม่โดน damage วะ
ก็หายตัวอยู่โอ้ยต่อยอะไรฮะโอ้ยคันโอ้ยโอ้ยเกาหลังกันหน่อยซ้ายนิดขวาหน่อยเออตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ
เฮ้ยทำไม
โอ้ยตรงนั้นแหละโอ้ยตรงนั้นแหละ
เรื่องไม่ใช่แล้ว มันได้ passive อะไรบางอย่างมาแน่เลย
โอ้ยตรงนั้นแหละไปแล้วไปละกูไปละ
เออ มาดีไปไหนห้ามหนี
<laughs>
ไม่รู้จะยืนจนจบ
โอ้ยใครจะไปโง่ยืนจนจบเนาะ
มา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 
มาแล้วเพื่อนเพื่อน
แล้วแหละ
มาช้าแต่ชัดเจ
มาพี่มหาซีซี
น
หนีว่าหนีว่าหนีว่า
อ่ะ
โอ้ข้ามไม่ข้าม
skill สองนะหนึ่ง
ยา
สอง
อย่า
อะเดะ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 
โอ้ยโอ้ไม่ตันด้วยโอ้ฟาก
ย้อน
อย่ามายุ่งกับกูอย่า
ย้อน
โอ้ฟากโอ้
อย่า
ย้อนย้อนจ๋า
ฟาก
อย่ามายุ่งกับกู
โอ้โอ้
ย้อนจ๋าย้อนเฮ้ยผมคิดอะไรสนุกสนุกได้ ทุกคนในเมื่อเราหายตัวทั้งเกมแบบนี้ แล้วถ้าเราออกเกาะไฟล่ะแล้วก็ไปเดินเผามัน มันช่างเป็นความรู้สึกที่แบบ
เอาอะไร
อ่า
เอาอะไร
อ่า
<laughs> เอาอะไร
เออ
มันจะ
เอาอะไร
หายตัวแล้วเดิน
มันหายไปไหนวะมันอยู่นู้นมันอยู่บ่อนู้นโอ้โห
อ่านี่ไงเจอแล้ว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 อุ้ย
ไม่นะพิชนา
อุ้ยนี่เผาเผาเงี้ย burn
เฮ้ยมันมันเดินชนเรามันหายตัวเดินชนเรามันมันมันมีไอ้บนหัว
อืม โอ้ยโอ้ยเผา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 ไปเรื่อยเผาไปเรื่อยโอ้ย
อะไรวะ
burn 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 อืม burn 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 burn
เฮ้ยยอนกูจะ
โอ้ยโดนเผา
อืม
ตายห่าเนี่ยกูไม่เห็นตัวเลย
โอ้ยหนีก่อนขึ้นรถมา
burn burn burn
ไอ้
เอ้ย
burn burn
ยายอนกูตายยอนกูตายกัน
อืม เอากูยังไม่ได้ออกเกาะ
เอ้ยเอ้ย
ไม่ได้
ไฟนี่ยังไม่ได้
เอ้ยดีแล้ว
ยังไม่ได้ออกเกาะไฟนี่
ก็ดีแล้ว
อืมนี่เกาะไฟมาแล้วเกาะไฟมาแล้วลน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 
เฮ้ย เฮ้ยยอนกูตายต่อหน้าต่อตาแล้วกูทำอะไรไม่ได้เลย
พี่ก็ไม่เข้า
ทำอะไรพี่พี่ชื่ออะไรเนี่ย เกาหลังอะไรพี่เออทางนั้นแหละโอ้ยโอ้โหถูกจุดเลยถูกจุดเลย
โอ้ยไปไหวไปแล้ว
เดี๋ยวกูแรกเดี๋ยวผมจะไล่ลนลนลนวัวเผา
มาดิหัวเผาปะล่ะ
เดี๋ยวผมจะลนไปเรื่อยๆไว้ผมจะลนไปเรื่อยๆ
มีเพื่อนว่ะ
แรกปล่อยเลยปล่อย
มีเพื่อนโอ้ยแล้วทำไมเพื่อนกู
อุ้ยอุ้ย
เลยปล่อยเลย
เลือดลดยังไงวะน่ะ
อุ้ยอะไรวะเนี่ย
ปล่อยเลยกูแรกผมเอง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 
เลือดมันไหลเป็นน้ำเลยเมื่อกี้
ผมเองผมเองผมเองเดี๋ยวผมลนวัวเผาเองเอาตัวไปถูเอาตัวไปถูถูเอาไว้ถูไว้ก่อน
เออปลดมีแม่ตา เฮ้ยแล้วแล้วแล้วเมื่อกี้สไลด์ผ่านมันมามันไม่มันไม่เป็นไรเลย
พิชนาพิชนาทำอะไรอย่างพิชนา
ทำไม่ได้ตัวมัน
มันกันซีซีด้วยมั้งน่ะสไลด์ผ่านมามันยืนนิ่งเลยมันตีไม่ได้ด้วยมันไม่ตกเป็นเป้าหมาย
เอ้ย นี่เด็ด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 
เฮ้ยมันตีไม่ได้จริงๆนะเนี่ยโอ้โห
อุ้ยไปแล้วไปหาเป้าหมายดีกว่ามาช้าแต่ชัดเจน
พิชนาขึ้นมาพิชนา พิชนาขึ้นมาพิชนาขึ้นมาเอ้า
เฮ้อ เฮ้ย เฮ้ยเหี้ยแค่ตีธรรมดาตีไม่ได้เลยอ่ะเฮ้ย เฮ้ย
ไปแล้ว
ผมเต็มที่เลยพี่ชนาทำอะไรไม่ได้พี่
ยังชอบเลยว่ะสนุกจังเลยเว้ยได้แก้ไอชนะเนี่ยเฮ้ยบนบ้านใครทำอะไรบ้านอะไรกูวะ
ฮะ
โดนโดนแน่ไม่ชนะหรอก
อ่ะ อ่ะ
ไม่ชนะหรอก
เออ เออ
อะไรอ่ะมัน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 ดีใจอะไรกัน
ไอ้เหี้ยอยู่ใกล้กูแน่เลยอ่ะไอ้เหี้ย
เอออ่ะอ่ะอ่ะ
มาช้าแต่ชัดเจนตามไปก็ตาม
เชื่อเรื่องเวน
ตามแสงพระเจ้าไปเว้ยแสงพระเจ้าอยู่ที่ใดเพื่อนเราก็อยู่ที่นั่นแหละ แสงพระเจ้าอยู่ไหนเนี่ยเหรอ
เออ
บ้านแตกหมดแล้วนะ
โอ้ยคลิปทั้งหลายจงได้กลับมาอยู่ที่นี่กันเถิดกูไปละ
โอ้ย
จะดันบ้านข้าเหรอ
ไอ้เชี่ยควย
เออมันอยู่นู้นมันอยู่นู้น
เอออย่ามายุ่งกับกู อยากอะไรกันยอน
ไม่เราเราชนมันไม่ได้นะเพราะมันแบบมันเหมือนเป็นอมตะไปเลยอะ ต่อเราจะวิ่งผ่านมันมาแล้วก็ได้เมื่อกี้
ใช่
โอ้ขี้โกง
เป็นคนใต้ปาร์ตี้ทุกวันแกวกแกวกแกวก
เฮ้ยแล้วมันดูทาร่าดิมาส่งทาร่าเข้าไปฆ่ายอนในบ่อเลยอะ
แน่นอนส่งนักฆ่าล่ายอน
แล้วมายืนเต้นอะไรตรงนี้ตายซะ
ชิบหายละ
ไม่รอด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 อะไรอะไร อะไรย้อนยิงย้อน ย้อนยิง
ยิงอะไรหายตัวอยู่ไม่เป็นเป้าเนาะกลับบ้านเติมเลือดเองก็ได้เตาสีจังออกเลือดอีกอะดิ เออคลิปคลิปคลิปมานี่ก่อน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 โอ้ย
โอ้ยแล้วมันมาโกง
โอ้ย
สวยสวยสวยเอาเลย
อะไรโดนยิงตายโดนยิงตาย
คุณแอร์กันเอาไว้คุณแอร์กันเอาไว้ คุณแอร์ผมโดนเด็กด่านะถ้าผมแพ้เนี่ยตัวอย่างโกงเลยนะเด็กมันสาบแช่งผมเลยนะตัวพี่อย่างเชี่ยทำไมพี่เล่นเชี่ยจัง คุณแอร์คลิปกันคลิปไว้ก่อน
อ่าฉลาดฉลาด
จะไปไหนใครอนุญาตให้หนี
ไม่ได้หรอก
จะหนีไหม
อะไรทำอะไร ทำอะไร ทำอะไร ไปไหนแล้วอ่ะกลัวยอนนะ
อะไรมึงกับกูเนี่ยนะเมื่อกี้ทำอะไรกู
มันเอายอนเอาหน้าดูยอนเลย
เอาหน้าดูยอนเออยอนเจ๋อ ยอนเจ๋อ
เฮ้ยขอนิดเดียว
ยอนเจ๋อ อุ้ยซ้ำศพโอ้ย เป้าหมายมีไว้พุ่งชนชื่อวับจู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 วับ
จบคลิปได้นะ
เกมอะไร ไอเอ็มย่องมาแล้วหนู
จบเกมได้ด้วย
เอ็มน้องไม่เอ็งไม่ควรทำอย่างนี้
อะไรพี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยผมแค่เดินไป
ไอ้จังไรเวทนะแม่งมุดจะเข้าทางล้วนเนี่ยเมื่อกี้ เอ็มเอตาตานี้มันจะเป็นสงครามไปตาที่สองนะน้องถ้าเอ็งทำงั้นนะ มันไม่ได้หลอกเชื่อพี่เถอะ
เอาปะล่ะ
มาเด้
อะไรครึ่งหลอดแล้วนะ
มาเด้
super creep กู
สองหนึ่งไม่สู้อ่ะ เอาไว้ก่อน
สู้อย่าหนีดิ
สองหนึ่งอ่ะโอ้
หนีไหมวะ
สองหนึ่ง
ตาม
มาดิมาดิ
กูหลบ
ไปไหนหนีไหมวะ
ตีโอ้ย
ตายนะอะไรตายนะก็ตายนะ
เฮ้ยจะตายจะตายไม่ชนะไม่ชนะจะตายไม่ชนะ
เอ้ยคิดถึงทุกคนจังเลยจงมาหาข้าหน้าที่แห่งนี้ คำสาป กฎแห่งการดึงดูด มานี่มานี่ทีนี้แค่คลิปก็ดันเข้าบ้านไป ใช่นั่นแหละ
สอนทะลวงมอน
อ่าเดี๋ยวดึงคลิปมาตีบ้านตัวเองสามทางเอ้า
เอา
<laughs> นี่ไงแผนลับ
ไอยอนมึงเปิดอันติ
<laughs> ก็นี่ไงแผนลับ
ไอ้ยอน มึงตีบ้านกู
พีคเลยพีค
ไอ้หมา
เฮ้ยโทษกูไม่ได้นะทาร่าไล่กูมาเพื่อน
ได้ทุกคนดูนะกฎที่เราสร้างกันไว้เว้ยว่าเราอย่าตีบ้านนะเว้ยก็ดู
กูไม่ได้ตี
ก็ดู
กูสู้กับทาร่าอยู่เห็นไหม
ไอ้ ยอนมันใช้ช่องโหว่กฎหมายนะ
เมื่อกี้น่าจะพูดก่อนขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้
ไอ้ยอนนะไอ้ยอนนะทำกูนะไอ้
ตำรวจล่างเอาจริงนี่
ยอน กูแค้นและกูเอาสุด